สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน Hello friends. สวัสดีครับทุกคน Hello everyone.
สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Wunderbar.
Hallo Freunde.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
Hallo alle zusammen. ถ้าคุณดูวิดีโอนี้จนจบ คุณจะไม่ลืมตลอดไปว่า
สวัสดีครับ
ที่เมืองไทยเขาทักทายกัน และอำลากันยังไงนะครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็เราจะมีความคิดเห็นตรงกันว่า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่สวยงามที่สุดในโลก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ประเทศไทยเรียกกันว่า
สวัสดีครับ
ดินแดนแห่งรอยยิ้ม และก็สมเหตุสมผล ถ้าคุณได้เห็นภาพเหล่านี้ คุณจะเห็นด้วยกับผมแน่นอนนะครับ
เป็นสามีภรรยากันไหม
ใช่ครับ
โอ้ ดีมาก ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ผู้ชายพูดว่า สวัสดีครับ ผู้หญิงพูดว่า สวัสดีค่ะ หรือสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มีคาปูชิโน่ร้อนไหม
คาปูชิโน่ร้อน
ใช่ มีไหม
มีค่ะ
ขอบคุณครับ
แปลว่าทั้ง hello และ goodbye คำว่าครับสำหรับผู้ชาย และคำว่าคะหรือค่ะสำหรับผู้หญิง เป็นคำพูดสุภาพ ภาษาไทยเป็นภาษาที่สุภาพ เช่นเดียวกับที่คนไทยเป็นคนเป็นมิตร สุภาพ และชอบช่วยเหลือผู้อื่นๆ
คุณลุงโชคดีนะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากมาก
คุณลุง โชคดีนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆ การทักทายกันอย่างสุภาพ การขอให้กันและกันโชคดี และการขอบคุณ เป็นการแสดงความสุภาพ สวัสดีครับ ขอแนะนำตัวสั้นๆ ผมชื่อโยเกน อายุ 63 ปี ผมอาศัยอยู่ในประเทศไทยมาเป็นเวลา 20 ปีแล้วครับ คนไทยเรียกผมว่าโยเกน เพื่อนเพื่อนของผมที่ประเทศเยอรมนีเรียกผมว่าบุชเช่ ผมมีชื่อเล่นนี้มาตั้งแต่อายุ 11 ปี เกี่ยวกับวิดีโอนี้ มีวิดีโออีกสามวิดีโอ วิดีโอเป็นภาษาเยอรมันหนึ่ง ภาษาอังกฤษหนึ่ง และภาษาถิ่นที่แม่ผมสอนให้ ก็คือภาษาถิ่นชวาเบียน ถึงแม้ว่าผมเป็นคนเยอรมัน ภาษาเยอรมันแบบทางการจะทำให้ผมมีปัญหามากที่สุด ทำไมเป็นแบบนั้น ภาษาไทยและสำเนียงชวาเบียนคล้ายกันนิดหน่อยนะครับ คนไทยไม่ใช่เรียกประเทศของเขาว่าประเทศไทย เขาก็เรียกประเทศไทยว่าเมืองไทย ผมสมมุติว่าเขาใช้คำว่านี้ด้วยความรักต่อประเทศของเขา และเพราะเขาภูมิใจที่ได้เป็นคนไทย ถ้าใครย้ายไปอาศัยอยู่ต่างประเทศ และเขารู้สึกสบายใจในประเทศนั้น เขาก็พูดว่าประเทศนี้คือบ้านหลังที่สองของฉันหรือของผม ผมเคยพูดแบบนั้นเช่นกัน แต่ตอนนี้ผมพูดว่า ประเทศไทยก็คือบ้านของผม ไม่ใช่บ้านหลังที่สอง ผมนึกไม่ออกว่าจะอยู่ที่ประเทศอื่นได้ ความคิดของผม ความเห็นของผม และความคิดเห็นของผม มันเปลี่ยนไปตามเวลา ผมไม่คิดเหมือนคนเยอรมันอีกแล้ว ผมคิดเหมือนคนไทย ผมไม่ต้องถามตัวเองอีกแล้วว่าทำไมเป็นแบบนั้น หรือทำไมเขาถึงทำแบบนั้น ผมได้เรียนรู้ที่จะยอมรับคนอื่นตามที่เขาเป็น ผมเชื่อว่า ถ้าผมใจดีและเป็นมิตรกับคนอื่นๆ เขาก็ใจดีและเป็นมิตรกับผมเช่นกัน เกือบทุกที่ที่ผมไป ผมรู้สึกอบอุ่น ผมเจอคนไทยบ่อยๆ ที่บอกผมว่า โยเกนเป็นคนไทยแล้วจริงๆ
สามตัวครับ
23 ตัว
ครับ
จริงเหรอ
ครับ จริงครับ
ผมตอบเขาทุกครั้งว่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ ผมเป็นและจะเป็นคนเยอรมันไปตลอดชีวิตของผม
เสียใจมากๆ ไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเนาะ ไม่เป็นไร ถ้าผมนึกถึงประเทศเยอรมนี ผมก็กลับมาเป็นคนเยอรมันธรรมดาเหมือนเดิม ผมก็มักจะถามตัวเองว่า ทำไมถึงเป็นแบบนี้ และทำไมถึงเป็นแบบนั้น ทำไมเขาจึงพูดแบบนี้ และทำไมเขาถึงพูดแบบนั้น ทำไมเขาถึงทำแบบนี้ ทำไมเขาถึงทำแบบนั้น ทำไมเขาถึงคิดอย่างนี้ และทำไมเขาถึงคิดอย่างนั้น แล้วก็ทำไมเขาจึงชอบแบบนี้ ทำไมเขาถึงชอบแบบนั้น คนเยอรมันเป็นคนประเภทพิเศษ โดยเฉพาะคนชวาเบียน ไม่ใช่คนธรรมดา เขาแปลกนิดหน่อย คนไทยก็ไม่ใช่คนธรรมดาเช่นกัน แต่ตามแบบของเขา ไม่ว่าอย่างไร ทั้งคนเยอรมัน คนชวาเบียน และคนไทย เป็นคนน่ารัก ไม่ใช่เพียงแค่คนชวาเบียนเท่านั้น แต่คนเยอรมันทั้งหมด คิดมากเกินไป เขาอยากรู้รายละเอียดทุกอย่างเสมอ กับคนไทยไม่ใช่แบบนั้น เขาไม่ถามสาเหตุ หรือเหตุผล มันก็เป็นอย่างนั้นแหละ ใช่แหละ คนไทยมีแนวคิดชีวิตสี่อย่าง ได้แก่ ไม่เป็นไร สบายสบาย สนุกสนาน และมีความสุข ด้วยเหตุผลนี้ ผมจึงรู้สึกสบายใจในประเทศไทย ขอบคุณมากๆ ที่ดูวิดีโอจนจบ นั่นทำให้ผมดีใจมากเลยนะครับ นั่นทำให้ผมดีใจมากเลยนะครับ ผมหวังว่าผมทำให้คุณสนใจประเทศไทย ถ้าเป็นเช่นนั้น ก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ และติดตามช่อง YouTube ของผมนะครับ เจอกันนะ เจอกันใหม่ที่ช่อง YouTube ของผมนะครับ
ขอบคุณครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่เนาะ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับผม
สวัสดีครับ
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 อย่าลืมหลับตา อย่าลืมลืมตาอีก แล้วอย่าลืมแชร์วิดีโอนี้กับเพื่อนของคุณนะครับ
อาทิตย์หน้าเจอกันใหม่เนาะ
Welcome.